บินเลย ไม่
ครับ ผมแบ็งค์สายบันเทิงครับ
<laughs> แบ็งค์สายบันเทิง
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับ ขอแก้ตัวใหม่ครับ
โอเคโอเค สวยสวยสวย เปียเปียยืนดูทีมให้หน่อยดิ
ผมได้
ฮะ
ติดสายคล้องคอ
เออล้วงล้วงเอา
มันไม่ได้
แบ็งค์สายบันเทิง
ยับ
เด็กภูเก็ตใช่ไหม
ภูเก็ตครับ
แรงไปกลับไปที
โอ้ย เยอะเหลือเกินเลยนะน่ะ
ตัดตั้งแต่สายไฟมาเลย
ดูหน้าคนจะรับนะ
ตัดมา ยกไว้ โอ้ย
<laughs>